ทาวน์โฮมทำเลดี สะดวกสบายกับการเดินทาง ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีชมพูและสายสีส้ม ต้องหลังนี้เลยค่ะ ที่โครงการพฤกษาวิลล์ 27 คลองสามวา จุใจด้วยขนาดพื้นที่ 19.4 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ หน้าบ้านกว้าง 6 เมตรเลยนะคะ ภายในออกแบบตกแต่งสวยงาม น่ารักจริงๆค่ะหลังนี้ แถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะคะ คุ้มค่าสุดๆ ห้องครัวกว้างขวางเลยนะคะ โปร่งโล่ง น่าใช้งาน เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำครัวเลยค่ะหลังนี้ ห้องน้ำเราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดแบบครบฟังก์ชันเลยค่ะ มองมุมไหนก็สวยน่าอยู่จริงๆค่ะหลังนี้ มาดูชั้น 2 กันค่ะ ตรงนี้จะมี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ห้องน้ำขนาดใหญ่ใช้งานสะดวกสบาย พื้นที่กว้าง ห้องนอนแบ่งพื้นที่มาลงตัว ขนาดใหญ่กำลังดีเลยค่ะ ถูกใจทุกคนในครอบครัวแน่นอน หากสนใจสามารถติดต่อเข้ามากันได้เลยนะคะ